ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการใช้งานระบบ Adaptive Cruise Control ใน All New Isuzu Mu-X ให้ทุกท่านฟัง เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันว่าเขาทำงานอย่างไร วิธีการใช้งานด้วยสำหรับ Mu-X เนี่ยตัวใหม่เขามาด้วยกล้องคู่เป็นกล้องสเตอริโอเรียกว่าระบบ ADAS จะมากับรุ่นที่เป็นตัวท็อปของเขาทั้งตัว หนึ่งจุดเก้า และ สามพัน ในเกรดของ Ultimate review ตัวนี้สามารถเอาไปปรับใช้กับรถรุ่นอื่นที่เป็นระบบ Adaptive Cruise Control ได้เช่นกัน แต่ของ Mu-X ก็ถือว่าล้ำไม่มีเรดาร์ข้างหน้าเป็นกล้องคู่ และสามารถตามรถคันหน้าได้จนหยุดนิ่ง เร่งแซงเบรกให้จัดการแบบเสร็จสรรพเลย เดี๋ยวไปลองดูว่าใช้งานดีแค่ไหน และมีเงื่อนไขอะไรที่ต้องทราบต้องระวังหรือไม่ไปกันครับ คุณสามารถเปิดใช้ระบบ Adaptive Cruise Control ตั้งแต่ที่ความเร็วต่ำเลยสำหรับ All New Isuzu Mu-X วิธีการกดสวิตช์ตัวนี้ครับ ที่อยู่ขวาสุดของพวงมาลัยนะครับ เปิดระบบแล้วแล้วก็เซตเนี่ยคำว่า เอส อี ที เซตความเร็วจะเริ่มที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่าเป็นความเร็วเริ่มต้นของระบบ แต่ถ้ามีรถขวางหน้า ความเร็วก็จะลดลงไปเนี่ยเป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และเมื่อไม่มีรถขวางหน้าก็จะกลับไปที่ สามสิบ เหมือนเดิม มีการร้องเตือนถ้ามีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าแล้วก็เบรกฉุกเฉินด้วยนะครับ เบรกอัตโนมัติสำหรับ Mu-X ตัวใหม่ วิธีการเพิ่มความเร็วก็บวกลบตัวนี้ครับ เซตตัวนี้บวกขึ้นไป บวกขึ้นไป จะขึ้นทีละ หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าคุณกดค้างความเร็วจะขึ้นทีละ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือจะปรับให้ขึ้นแบบละเอียดก็ทีละหนึ่งทีละหนึ่งขึ้นไป ตอนนี้ผมยกเท้าออกจากแป้นเบรกและคันเร่งเลย และเมื่อมีรถปาดหน้ารถจะทำการเบรกหรือลดความเร็วให้อัตโนมัติ และเมื่อรถคันข้างหน้าถอยออกไป ตัวรถก็จะเร่งขึ้นไป มาเร็วๆก็เบรกอยู่เหมือนกันสำหรับ All New Isuzu Mu-X เรียกได้ว่าระบบห้ามล้อดีมากๆ เรื่องที่คนสงสัยอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาที่ขับตามคันหน้า แล้วต้องขึ้นสะพานยูเทิร์นเป็นทางโค้ง สามารถใช้ Adaptive Cruise Control ได้หรือเปล่า ยังตามคันหน้าอยู่ไหม ในความเป็นจริงก็อยากให้คุมเบรกด้วยตัวท่านเองนะครับ ทั้งตัวคันเร่งและเบรก ตอนนี้ผมทดลองใช้ Adaptive Cruise Control ตามรถคันหน้า ขึ้นสะพานกลับรถตามรถของทีมงานอยู่นะครับ ล็อกความเร็วไว้ที่ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นความเร็วที่เหมาะสม หน้าปัดขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด คือช่วงเลี้ยวช่วงแรกเนี่ยยังตามปกติครับ แต่ช่วงที่โค้งทำมุมมากๆ ทำมุมโค้งหักศอกเนี่ยจะมีจังหวะที่รถคันข้างหน้าหลุดองศาในการจับของกล้องคู่ และตัวรถเนี่ยเร่งความเร็วขึ้นมา ตรงนี้ให้ระวัง ฉะนั้นไม่แนะนำให้ตามคันหน้าขึ้นสะพานยูเทิร์นอันตรายมากๆ ใช้คันเร่งและเบรกด้วยตัวท่านเองเวลาที่ต้องขึ้นสะพานกลับรถ ใน Mu-X รุ่น Ultimate จะมีระบบ Lane Departure Warning ด้วย เวลาที่รถเบนออกจากช่องทางเดินรถ โดยไม่ให้สัญญาณไฟก็จะมีเสียงร้องเตือน ระบบตัวนี้จะสนับสนุนด้วยกล้องคู่ ADAS ด้วยเช่นกันทำหน้าที่จับเส้นแบ่งเลนและเส้นไหล่ทางทำทั้งซ้ายและขวา สวิตช์อีกตัวหนึ่งที่ต้องเรียนรู้ไว้ก็คือสวิตช์ คุมระยะห่างระหว่างรถเราและคันหน้า สามารถปรับได้ทั้งหมด สาม ระดับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่าระยะมีให้เลือกแค่ สาม ระยะ แต่ถ้าคุณขับเร็วมากๆแล้วเนี่ยระยะห่างระหว่างรถกับคันหน้าจะถูกทางอัตโนมัติ โดยสมองกลของรถเนี่ยจะตัดสินว่า ระดับหนึ่งที่คุณเลือกไว้เนี่ยแต่คุณเร็วขนาดนี้ต้องห่างจากคันหน้าเท่าไหร่ ถึงจะเบรกอยู่ สัญลักษณ์ระบบ Adaptive Cruise Control จะเป็นรูปหน้าปัดรถ และมีรูปรถยนต์อยู่ข้างหลัง เสมือนว่ารถคันนี้คืออยู่ข้างหน้า แล้วก็หน้าปัดเป็นรถของเรา แต่จะมีอีกโหมดหนึ่งที่อยู่ในสวิตช์เดียวกัน เป็นโหมดจำกัดความเร็ว ตัวนี้คือ limit ความเร็วจะคุมไว้ และคุณสามารถเซตได้ว่าความเร็วเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่ ถ้าคุณเหยียบคันเร่งเข้าไปมันจะไม่เกิน ตัวนี้ไม่ใช่ Adaptive Cruise Control เป็นระบบจำกัดความเร็ว คุณจะไม่สามารถวิ่งได้เร็วกว่าความเร็วที่คุณล็อกไว้ ปกติจะมีอยู่ในรถยุโรปรถญี่ปุ่น จะไม่ค่อยใส่ หลายคนถ้าเกิดใช้งานแล้วจะใช้ Adaptive Cruise Control แล้วกดเพลิน ไล่ไปจนโหมดจำกัดความเร็วแล้วรถเร่งไม่ขึ้นไม่ต้องตกใจ รถปกตินะครับ แต่คุณเข้าผิดโหมดเฉยๆ เพราะว่ามันใช้สวิตช์ตัวเดียวกัน ปกติรถรุ่นอื่นๆ โหมดจำกัดความเร็วเขามักจะแยกสวิตช์กัน ไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปเบนซ์ บี เอ็ม หรือแม้แต่รถจีนอย่าง เอ็ม จี เอช เอส เนี่ยจะแยกอีกสวิตช์หนึ่ง อันนี้คือเป็นสวิตช์เดียวกันแล้วให้คุณกดวนเอา พอกดวนอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการปิดระบบ กลับมาที่ระบบ Adaptive Cruise Control ตอนนี้เปิดระบบขึ้นมาถ้าเป็นแสงสีขาว ก็คือสถานะพร้อมทำงาน แต่ยังไม่ทำงานนะครับ เป็นเหมือน Standby Mode ระบบจะทำงานก็ต่อเมื่อเรากดเซตและถ้าเรากดเซตลงไป จะเป็นการล็อกความเร็ว ณความเร็วที่เราใช้อยู่เมื่อสักครู่ ตอนนี้รถจับรถคันหน้าได้แล้วเห็นไหมครับ หรือเมื่อคุณใช้ระบบ Adaptive Cruise Control และคุณแหย่เท้าไปแตะแป้นเบรกระบบจะตัดการทำงาน แต่ยังไม่ off ระบบยัง standby อยู่ จะกลับไปที่ระบบเดิมก็คือกดคำว่า อาร์ อี เอส ย่อมาจากคำว่า Resume รถจะถูกเร่งและล็อกไปความเร็วเดิมที่ตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้ ตัวนี้คือ Resume นะครับ ของ Mu-X ใหม่ตอนเซตเขาเซตได้ทั้งสวิตช์บนล่างแยก Resume ออกมา บางค่าย Resume กับเซตเนี่ยจะอยู่ตรงนี้บนล่างแยกกันแล้วใช้ร่วมกับบวกลบแบบนี้ไม่งง คุณสามารถเซตได้ทั้งสวิตช์บนและล่างแยก Resume ออกมา การปิดระบบโดยสมบูรณ์ กรณีที่กลัวว่าอาจจะเผลอไปกดสวิตช์อะไรต่างๆ แล้วเปิดระบบแล้วทำให้รถเนี่ยเร่งเครื่องขึ้นมาเอง ปิดระบบโดยสมบูรณ์ไม่ใช่ปุ่มที่บอกว่า cancel นะครับ cancel เนี่ยแค่ยกเลิกล็อกความเร็วณตอนนั้นจะเห็นว่าถ้ากด cancel ลงไปเนี่ยตัวสัญลักษณ์ Adaptive Cruise Control จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีขาว แต่ระบบยังไม่ปิด ถ้าจะปิดระบบ คุณต้องกดตัวโหมด กดไล่ไปจนมันหายไปจากหน้าปัด แต่ความงงจะเกิดขึ้นเมื่อคุณต้องการปิดระบบ Adaptive Cruise Control แล้วคุณไปกดโหมดหนึ่งครั้ง มันยังไม่ปิด มันเปลี่ยนเป็นโหมดจำกัดความเร็ว เห็นไหมครับ คุณต้องกดอีกทีนึงให้มันหายไปจากหน้าปัด จังหวะในการเร่งความเร็วขึ้นมาของตัว Mu-X หนึ่งจุดเก้า รุ่น Ultimate ก็จะมีจังหวะที่แบบค่อยๆไต่ความเร็วนะครับ ถ้าตามคันหน้าจนรถคันหน้าเนี่ยความเร็วต่ำมากๆ แต่เราเซตไว้ อย่างคันนี้เซตไว้ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จาก สามสิบ สี่สิบ พอโยกมาให้ระวังนะครับ รถหลังเขาชูดมาเขาไม่รู้ว่าเราใช้ระบบ Adaptive Cruise Control อยู่ ซึ่งมันจะค่อยๆเร่งขึ้นมา ฉะนั้นคุณสามารถเหยียบคันเร่งเติมลงไปได้เวลาที่คุณตามคันหน้าแบบช้าๆ แล้วคุณโยกออกมาเลนกลางหรือเลนขวา คุณเหยียบคันเร่งเข้าไปด้วยตัวท่านเอง ความเร็วก็จะถูกพุ่งเกินกว่า Adaptive Cruise Control ที่เซตไว้ แล้วพอถอนเท้าออกจากแป้นคันเร่ง ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงความเร็วการเดินทางปกติที่เราล็อกไว้ ความเร็วจะค่อยๆถอยลงมา เมื่อกี้ผมกดเร่งแซงขึ้นไป แซงไปถึง เก้าสิบ แต่ผมเซตไว้ แปดสิบห้า แล้วพอลงมาที่ แปดสิบห้า รถก็จะรักษาความเร็วตรงนี้ไว้ ประโยชน์ของ Adaptive Cruise Control ก็คือเดินทางไกลครับ จะสะดวกสบาย ปลอดภัย แต่เหนือสิ่งอื่นใดตัวท่านเองนะครับ สภาพร่างกายก็ต้องพร้อม แต่การที่รถมีระบบที่ไฮเทคแบบนี้มันเหมือนรถมีตาวิเศษ มีอีกคนนึงสิงร่างท่านอยู่ คอยช่วย เหมือนมีพรายกระซิบ มีกุมารทองอะไรอย่างเงี้ย มันคอยช่วย คอยเบรก คอยเตือน นายนายอะไรอย่างเงี้ย จุดที่ต้องระวังอีกจุดหนึ่ง เวลาที่คุณขับอยู่บนทางด่วน บนไฮเวย์ บนโทเวย์แล้วเนี่ย คุณขับตามคันหน้า ณทางลงทางออก รถเนี่ยมันยังตามคันหน้าอยู่ เพราะว่ามันโค้งออกไปเพียงเล็กน้อย รัศมีของตัวกล้องเนี่ยยังสามารถจับภาพได้ดี แต่คันหน้าหยุดคุณหยุดตามจนหยุดนิ่งเพราะว่าเขาจ่ายตังค่าทางด่วนเมื่อรถคันหน้าออกตัวไปแล้วอย่าลืมนะครับรถของคุณ standby พร้อมที่จะเร่งตามทันทีฉะนั้นเวลาที่ต้องจ่ายค่าทางด่วนเท้าคุณต้องย้ายมารอที่แป้นเบรกแล้วและคุมเบรกด้วยตัวท่านเองแล้วนะครับสิ่งที่ต้องระวังเวลาใช้ Adaptive Cruise Control มีอีก สอง จุดนะครับเวลาที่ใช้ Adaptive Cruise Control และอยู่บนทางด่วนคุณจะลงจากทางด่วนเมื่อถึงทางออกแล้วต้องใช้เบรกและคันเร่งด้วยตัวท่านเองเพราะว่าเวลาออกจากช่องทางด่วนแล้วเนี่ยรถจะพุ่งไปด้วยความเร็วตามที่คุณล็อกไว้แล้วก็เดี๋ยวมันจะต้องถึงจุดจ่ายเงินค่าทางด่วนหรือรับบัตรต่างๆตรงนี้เนี่ยอันตรายมากๆต้องคุมเบรกและคันเร่งเองหรือแม้แต่ถ้าคุณตามรถคันหน้าออกช่องทางด่วนก็เช่นกันคันหน้าจอดจ่ายเงินรับบัตรแล้วคุณจอดต่อจากเขาเมื่อเขาออกตัวไปรถจะถูกเร่งความเร็วตามฉะนั้นเมื่อเบนหัวออกจากทางด่วนแล้วต้องเริ่มที่จะแตะเบรกเพื่อปิดระบบ Adaptive Cruise Control ครับอีกจุดหนึ่งก็คือเวลาคุณใช้ Adaptive Cruise Control เข้าเมืองหรือใช้ในเมืองคุณสามารถตามรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งก็จริงหากคุณมาจากต่างจังหวัดมาถึงในเมืองแล้วตามคันหน้ามาเขาค่อยๆชะลอคุณก็ชะลอตามเข้าเมืองปกติไปแต่ถ้าเกิดคันหน้าเนี่ยไม่มีรถเป็นคุณคันเดียวแล้ววิ่งไปไปถึงจุดแยกตัดต่างๆแล้วมีรถจอดอยู่ตัวรถเนี่ยจะวิ่งเข้าไปแล้วก็ทำการเบรกในระยะที่หัวทิ่มพอสมควรและถ้าเกิดมันเป็นซอกซอยต่างๆคุณตามรถคันหน้าอยู่คลานตามก็จริงแต่มีรถเลี้ยวโค้งออกมามาแทรกตรงกลางหลายๆครั้งมันจะไม่จับหรือจับไม่ทันมันจับคันหน้าอยู่มันยังไม่ได้ตัดสินใจจะไปจับคันใหม่ตรงนี้ก็ต้องระวังฉะนั้นในเมืองจะไม่แนะนำให้ใช้หลายๆค่ายทำ Adaptive Cruise Control แต่ก็จะไม่ใส่จนรถหยุดนิ่งหรือ Low Speed Following เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่มอเตอร์ไซค์ตัดหน้าในเมืองเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเห็นมันตามจนรถหยุดนิ่งมีความเข้าใจว่ามันคล้ายๆ Auto Pilot ในรถที่แพงๆไปเลยของยุโรปนะครับ Auto Pilot เนี่ยมันจะสแกนไม่ว่าจะเป็น Tesla หรือรถบางรุ่นของ Volvo มันสแกนแบบรอบคันแล้วก็ไกลละเอียดมากๆตัดสินใจไว้หมดเลยสามารถขับแทนคุณได้แต่ Adaptive Cruise Control ยังไม่เหมือน Autopilot ชื่อก็บอกอยู่ Cruise Control ก็เหมือนรถ Cruiser นะครับเอาไว้เดินทางไกลครับสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ก็คือผมอยากให้พวกเรารู้จักที่มาที่ไปแล้วก็เงื่อนไขในการใช้งานของระบบ Adaptive Cruise Control รถหลายๆรุ่นใส่มาจะบอกพวกเราว่าไม่ต้องกลัวมีเนี่ยดีแล้วเหมือนมีตาวิเศษแต่ต้องรู้ว่ามันเอาไว้ใช้นอกเมืองแต่แน่นอนคนยังมีคำถามหลากหลายมากเช่นบอกมาจากต่างจังหวัดไงวิ่งชลบุรีเข้าบางนาตราดมาผ่านบางปะกงบางพลีเป็นนอกเมืองพอมาถึงบางนาต้องเลิกใช้ไหมเจ้าระบบตัวนี้ฉะนั้นเหนือสิ่งอื่นใดผมบอกเลยว่าทุกระบบพวกนี้นะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวคุณเองสำคัญที่สุดในเรื่องของความสมบูรณ์ของร่างกายมีสมาธิในการขับรถนะครับสองมือจับพวงมาลัยแล้วก็มีระบบช่วยต่างๆก็จริงแต่เท้าเนี่ยต้องพร้อมที่จะคุมแป้นเบรกด้วยตัวท่านเองตลอดเวลาผมก็หวังว่าวิดีโอชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยช่องทางในการติดตามช่อง DriveAutoBlog ทั้ง YouTube และก็ Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ